โอเคครับกราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง kawmai Channel กันนะครับผมหน้าเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำ rune พลังแฝงและก็เซตไอเทมของดาซี่นะครับผมดาซี่นะครับซึ่งเป็น mage ที่ไม่ค่อยมีใครจะค่อยเล่นเท่าไหร่นะครับใน patch ปัจจุบันเนื่องจากตัวเขาเนี่ยเนื่องจากตัวเขาเนี่ยประโยชน์ในการจับใช้สอยนะครับมันค่อนข้างจะน้อยนะครับแต่ว่าคือเราก็ต้องพูดกันตรงๆนะครับว่าดาซี่เป็นตัวที่เดินช้านะครับมากๆเลยนะครับเป็น mage ที่เดินช้าสุดๆเพราะฉะนั้นตัวเขาจึงมีจุดอ่อนในเรื่องของการเคลื่อนที่นะครับ skill ก็ไม่มีอะไร skill อะไรวิบวับแต่ skill ของเขาถือว่าเป็น skill ที่เคลียร์เลนเร็วเป็นอันดับต้นๆของเกมนี้เลยนะครับและมี skill โล่อย่าง ulti เนี่ยที่สามารถวางโล่ได้พร้อมกับปล่อยพลังคลื่นเต่าคามิคามิห้าออกไปเนี่ยเป็น skill โล่ที่เอาไว้กัน carry เอาไว้กัน damage หรือว่าเอาไว้ขึ้นป้อมนะครับเราก็ปักโล่เอาไว้เพื่อทำให้ป้อมเนี่ยตีแต่โดนโล่นะครับและทำให้ damage ที่เราจะปล่อยคามิคามิห้าหลังจากอ่าโล่เนี่ยมันแรงขึ้นนะครับก็เราจะไปแบบรวดเร็วเลยดีกว่านะครับเนื่องจากตัวนี้รายละเอียดมันไม่ค่อยไม่ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับแต่เราจะไปเน้นกันในส่วนของ part ไอเทมมากกว่านะครับ skill อ่าของนาซี่นะครับแค่มันเอาอ่าถ้าสมมุติเราเลือดหมดแล้วเนาะเขาจะเอา mana เนี่ยมาเป็นเลือดแทนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเลือดเราหมดนะครับเราก็ไม่ต้องห่วงนะครับว่าเราจะตายนะครับดาซี่จะเอา mana ถ้าเราโดน damage damage ตรงนั้นแหละมันจะลด mana แทนนะครับเพราะฉะนั้นตัวดาซี่เนี่ยมี mana เยอะๆไว้ก็ดีเหมือนกันนะครับ skill หนึ่งนะครับจะเป็นการปล่อยอ่าลูกบาศก์คิ้วออกไปนะครับปล่อยออกไปนะครับพร้อมกับสร้างความเสียหายเวทนะครับไอความเสียหายเวทเนี่ยผมจะบอกเลยว่ามันเป็นความเสียหายที่มันดีมากนะเขาก็ไอ skill เนี่ยมันช้าพอ skill นี้มันช้าปั๊บมันจะมีระยะเวลาที่จะโดน creep ดีๆนะครับเพราะฉะนั้นอยู่ที่คุณผู้ชมกะระยะเวลาเองนะครับว่ามันระยะเวลาประมาณไหนนะครับในการที่มันจะแตกพอดีมันจะเคลื่อนที่ช้าพอดีมันมีระยะทางของดาซี่อยู่นะครับผม skill ที่สองครับจะเป็นการวางวางวงแหวนลงมานะครับและจะเป็นการควบคุมทิศทางได้นะครับว่าเราจะต้องการให้ลูกแหวนเนี่ยไอไออุกกาบาตเนี่ยมันตกไปได้ทิศทางไหนเราสามารถควบคุมได้นะครับแต่ปัจจุบันมันช้ามันช้ากว่าเมื่อก่อนคนก็เลยจึงไม่ค่อยเล่นเมื่อถ้าเมื่อก่อนก็คือปปักลงมาปั๊บก็คือโดนทันทีเลยนะครับและที่สำคัญนะครับถ้าเราวางตรงมุมกำแพงนะครับมันจะระเบิดทันทีเลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องควบคุมทิศทางนะครับปักลงกำแพงปั๊บโดนทันทีนะครับผม skill ulti อย่างที่ผมบอกไปนะครับ Genesis Barrier นะครับแล้วก็มันมี Genesis Blast นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เอาไว้วางโล่หลังจากวางโล่เสร็จนะครับมันจะยิงพลังคลื่นเต่าคามิคามิห้าแค่นี้ก็พอนะครับจำไว้ประมาณนี้นะคุณผู้ชมเนาะและก็ในส่วนของการจัดเซตไอเทมของดาซี่นะครับอย่างที่ผมบอกครับผมจะมาเน้นในส่วนของเซตไอเทมดาซี่ซะมากกว่านะครับดาซี่เนี่ยเป็นตัวละครที่ผมค่อนข้างจะพูดได้เลยครับว่ามันจัดเซตไอเทมได้หลากหลายมากเป็นเซตไอเทมที่คนจะเล่นกันยังไงก็ได้แต่หลักๆเลยเนาะที่ผมเห็นเห็นนะครับเห็นอะไรล่ะ ที่ผมเห็นนะครับก็จะเล่นเป็นเซตประมาณนี้นะครับหลักๆเลยจะต้องมี Agony กับตัดเลือดนะครับเพราะว่ามันมันเป็นไอเทมที่ key หลักของดาซี่แล้วเนาะดาซี่เนี่ยไอ skill แรกเนี่ยถ้าทำ combo กับ Agony นะครับมันจะทำ damage ต่อวินาที เยอะมากๆทั้งเผาทั้ง damage ต่อเนื่องของ skill หนึ่งนะครับมัน ต่อเนื่องแบบนี้เนี่ยมันดีมากๆผมบอกเลยมันดีมากๆและถ้าประกอบกับตัดเลือดเนี่ยมันตัดเลือดได้เป็นวงกว้างครับซึ่งมันก็แจ่มว้าวไปอีกนะครับซึ่งมันดีมากๆยิ่งเอา skill สองลงอ่ะผมมองได้เลยว่า skill สองเนี่ยมันสามารถตัดเลือดได้อย่างระยะไกลมากขึ้นครับอันนี้ถามว่าเอามาทำอะไรเอามา combo กับ skill ulti ครับเพราะว่า ulti เนี่ยหลังจากที่เราวางโล่ครับเราการโจมตีปกติของเรานะครับจะเป็นการโจมตี damage เวทห้าครั้งนะครับปล่อยลูกแบบลูกแบบกระสุนวงจักรออกไปนะครับและมันจะถ้าเรามีไอเนี้ยมันจะสามารถตีเร็วๆขึ้นพร้อมกับมี damage มากขึ้นนะครับตอนการตีธรรมดาไม่กางโล่เราก็มี damage จากตัวเนี้ยที่เอาไว้เคลียร์เลนเป็นอย่างดีนะครับตามด้วยในส่วนของเจาะเกราะเจาะเกราะเสร็จก็ผมก็แนะนำอันนี้นะก็แนะนำเป็นในส่วนของอ่าแข็งดีกว่าเนาะเพราะว่าถ้าใครอยากเล่น safe safe ผมก็แนะนำเป็นแข็งดีกว่าครับจะสังเกตได้เลยครับว่าดาซี่เนี่ยจะไม่มีของ damage แบบ full damage เต็มเต็มเต็มเวทอะ full damage เวทอะไม่มีนะครับจะเป็นแบบสายที่แบบว่า damage ต่อต่อวินาทีเนี่ยเยอะ damage ต่อหน่วยเนี่ยเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าดาซี่เนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวครับที่ทำ damage ต่อวินาทีเยอะเป็นระดับต้นๆของในเกมนะครับในส่วนของพลังแฝงเซตนี้ครับถามว่าทำไมต้องเซตนี้นะครับเนื่องจากว่าดาซี่เนี่ยมันต้องเอามันต้องเอา mana เยอะๆเพราะนั้นผมจึงใช้ mana refill ครับเวลาเราใช้ skill หรือว่าเวลาเราใช้โดนฮีโร่ว่าศัตรูเนี่ยเราจะฟื้นฟู mana มา แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งมันมันดีมากๆนะครับแล้วก็ Minion Killer ครับ Minion Killer เนี่ยเอามาในกรณีที่เราต้องการจะเคลียร์ creep ไวๆนะครับคือ creep ตัวนั้นจะตายทันทีนะครับผมมองว่าดาซี่เนี่ยควรเอาติดเอาไว้นะครับเพราะว่าตัวเขามันเดินช้าเพราะนั้นถ้าเราได้เคลียร์ creep เร็วตัวเราจะได้เดินเกมเร็วมากๆนะครับอันนี้ Holy Verdict นะครับดีที่สุดนะครับเพราะว่าดาซี่เนี่ยค่าเจาะเกราะมันน้อยเพราะนั้นเอาค่าเจาะเกราะต่อหน่วยต่อวินาทีเนี่ยถ้าใช้ Holy Verdict เนี่ยจะดีสุดๆเลยนะคุณผู้ชมผมแนะนำเป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะในส่วนของพลังแฝงครับง่ายๆครับ Desolate Spirit แล้วก็ Stain ครับอย่างละสิบครับไม่มีอะไรมากครับ Flicker จบแค่นี้ครับได้ดาซี่แค่นี้จริงๆคุณผู้ชมผมไม่รู้จะแนะนำอะไรมากเพราะว่าตัวเขาเนี่ยมันเก่งอยู่แล้วแต่แค่มันมีข้อเสียเรื่องของการเดินช้าก็แค่นั้นเองที่เหลือมันก็มันก็มันก็ประมาณนี้หมดถามว่าทำไมผมต้องแนะนำไอ้เซต item ประมาณนี้นะครับผมนะสเวนนันเดอร์ลืมบอกไปครับสเวนนันเดอร์มันจะบวกความเร็วในการเคลื่อนที่ของเรา แปดเปอร์เซ็นต์ ด้วยเนาะแล้วก็มาบวกกับอ่า rune Spirit บวกอีกสิบนะครับก็แสดงว่าต้นเกมแสดงว่าอ่าพอเรารวมๆกันแล้วเนี่ยบวกรองเท้าอะไรเนี่ยเราจะเดินไวมากขึ้นครับในส่วนของตอนกลางเกมนะครับถือว่ากลบกลบความอ่อนแอของดาซี่ลงไปได้เยอะเลยครับก็ประมาณนี้นะกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ